จ๊ะเอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอโทษนะคะ สวัสดีได้มือเดียวเพราะว่าไม่มีไม่ได้เอาขาตั้งออกมานะคะ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าเอามาให้ มาให้ดูมาอวดมาอวดนะคะ เป็นน้ำพริกกุ้งเผานะคะ โป๊เราไม่ไม่มีปัญญาทำเองหรอกทำไม่เป็นอานิสงส์ที่มีเพื่อน ทำอาหารเก่งนะคะ ก็เห็น ในในเพื่อนๆก็แชร์มาใน Facebook ใช่ป่ะแล้วโป๊ก็แบบโอ้โหน่ากินจังเลยโป๊ก็ส่งลิงก์วิดีโอที่เพื่อนแชร์มาไปให้ไปให้เพื่อนคนนี้นะคะ ก็คือพี่ยุนั่นเองแล้วพี่ยุก็จัดการสรรหาสิ่งที่พอหาได้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้พี่ยุบอกว่ามะม่วงอ่ะมันจะหาไม่ได้เพราะมันต้องใส่มะม่วงด้วยนะคะมันคือน้ำพริกกุ้งเผามะม่วงโอ้โหพี่ยุทำให้ได้ กิน นี่อ่ะอิ่มหนำ เมื่อกี้ชิมไปหน่อยแล้วโอ้ยอร่อยมากเลยนะคะขอบอกว่าพี่ยุเขา ทำอาหารขายใน Facebook ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยลองนะคะยังไม่เคยอุดหนุนเชิญไปเช็คใน Facebook ได้นะคะ สำหรับทุกคนที่อยู่อเมริกานะแล้วอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างก็ไปเช็คดูแต่ว่าเมนูนี้เขาบอกว่า ไม่มีขายนะคะเมนูพิเศษนี้สำหรับคนพิเศษ <laughs> หลงตัวเองหรือเปล่า อุ้ยฟินฟินฟิน โอ้ยหอมนะคะ น่าอร่อยก็คงจะเหมือนกับ คนที่ชื่นชอบอาหารแจ่วอาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่โป๊ะอ่า ไม่กินไม่กินอาหารอีสานที่แบบรุนแรงนะคะเพราะว่า ไม่เคยนะคะ เอาละ ขอไปจัดการเมนูนี้ก่อนนะคะ เอามาอวดกันนะ แต่ว่าก็เห็นแหละว่าหลายๆคนเขามีอาหารน่าอร่อยกว่าโบ๊ทอีกแล้วก็เขาทำกันเก่งไงโบ๊ทอะเรื่องทำกับข้าวนี่อย่างนี้เลย พอได้ของกินอะไรที่แบบว่าตัวเองทำไม่เป็นแล้วก็แบบดีใจไงโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ